เอาละครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกมนาระ ตัวยีผมตอนนี้ก็มาอยู่กับ Naraka นะครับผมตอนนี้ผมเก็บกล่องได้ทั้งหมด เจ็ดสิบหก กล่องแล้วกล่องสุ่มทั้งหมดที่ผมดองมานะเรามาดูกันดีกว่าเรามีกล่องอะไรบ้างอย่างรวดเร็ว คลิปเลย เรามีกล่องใหม่ทั้งหมดสิบกล่องนะผมแล้วก็กล่องของซีซั่นที่แล้วเป็นกล่องที่แจกอยู่ตลอดเวลาสิบห้ากล่องไปเรื่อยๆภูทะเลอะไรพวกนี้ได้แจกแจกมานะครับผม นี่อันนี้กล่องล่าสุดที่เขาเพิ่งแจกมานะเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนนี่แหละจากพฤหัสที่แล้วนะครับผม แล้วก็กล่องเก่ากำกึก เราจะมารีบเปิดกันก่อนไหม เพราะว่ากล่องเนี้ยผมจะเปิดเป็นกล่องสุดท้ายนะครับผมสิ่งที่ผมอยากได้ก็แค่พัดอันเดียวเนี่ยขอแค่มึงออกทองมาอันเดียวพอใจเลยแค่นั้นแหละ อะไรก็ได้ที่แม่งไม่ใช่ไอเชียเนี่ย <laughs> โอเค แล้วกล่องพวกนี้ผมก็ขอเปิดแบบว่าเปิดแบบเล่นๆก่อนนะครับผม อยากได้กล่องไหนก่อนอยากได้กล่องไหนก่อน งั้นเราเรามาเริ่มเปิดที่กล่องแรกกันเลยดีกว่าอ่าเป็นกล่องไหนดีวะ กล่องกากๆนั่นคือ กล่องดอกบัวเลยแล้วกันสิบเอ็ด ถ้าอยากได้อะไรผมอยากได้อ่า ชุดนี้ก็ได้เนี่ย แค่นี้แหละผมอยากได้แค่ชุดนี้แหละเอามาเถอะ สีทองนะถ้าเป็นสีทองผมไม่อยากจะหวังสีแดงเพราะโอกาสออกแม่งโคตรน้อยอ่ะแล้วสุ่มไปแค่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครั้งไปเปิดเลย หนึ่งทีมันก็มีโอกาสออกแค่สีแดงอ่ะแล้วทำไมกูต้องหวังด้วยสีฟ้ามาเดน้อง อือหือโอเฉิน เปิดสิบเลย ก็บอกว่าเปิดสิบมันมีโอกาสได้สีแดงนี่ลองดู ฮึบม่วงมาหนึ่งสอง ปั๊บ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 ทองไหมอันสุดท้ายขอเป็นทองได้ไหม ฮึบเชี่ยม่วงสตือ เออ เย็ดไข่ ดาบใหม่ที่ผมยังไม่มีด้วยที่เหลือแม่งเป็นใหม่หมดแล้ว หมดแล้ว กล่องกากล่องต่อไปเออกล่องนี้กล่องโคตรเก่าแต่ผมก็มีแดงแค่ชิ้นเดียวนะผมเปิดไป สองร้อยแปดสิบเก้าครั้ง ของที่ผมอยากได้นะมูลี่ มึงเอามูลี่มาให้กูได้ไหมอยากได้มูลี่ชุดคุรุมิก็ได้เออลืมไปเลยว่าผมไม่ชอบ skin นี้ชุดคุรุมิอยากได้ชุดคุรุมิมาก เพราะฉะนั้นแล้วเปิดก่อนแปดครั้งแล้วเปิดสิบสิบ ไป ขอข้ามเลยนะ ข้ามเลยนะ ข้ามเลยนะไม่มีคำว่าลุ้นนะ ไม่มีลุ้นนะแปดกล่องนี้ผมไม่ลุ้นนะครับผมจะลุ้นสิบกล่องมากกว่าเพราะเปิดทีละอันไม่ค่อยน่าทึ่งเท่าไหร่ อีกสี่กล่องครับผม ปึ๊บ สีฟ้ามาอีกแล้วปึ๊บ นี่ อยากลุ้นนะอยากลุ้นนะดูหน่อยดิสีม่วงว่ะปั๊บ โอ้โห เงาเอ้ยไม่ใช่หอกหอก ทองมาทอง ไอ้เหี้ยม่วงอีกแล้ว อยากได้ทองนะ ก็อยากได้ทองอยู่เหมือนกันนะขอทองสักชิ้นนึงได้ปะล่ะ อย่าห่วงกันเลยม่วงอีกแล้วแม่งเอ้ย ปืนพันในเรสวน ต่อไปก็เปิดสิบสิบนะครับผมไป ปึ๊บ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 เชียฟ้าทั้งนั้นจิบหายแล้วเอ้ยทองอันนึงเฮ้ย ปั๊บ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 ทอง ปึ๊บอันสุดท้ายเป็นสีทองเหมือนกันครับผมสองทอง ว่าไงอือซ้ำอีกแล้วแม่งเอ้ยพันแปดใหม่ครับผม อะไรอ่ะ มึงได้ของหนิงเย่หมดเลยเอ้ยแต่ผมได้คุรุมะอันนี้ที่ผมยังไม่มีเอ้ยไม่ใช่ดารุมะดารุมะผมได้ดารุมะอันนี้ที่ผมยังไม่มีนะครับผมดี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 แล้วอีกสองอันนี้แม่งเป็นของหนิงเย่หมดเลยโอ้ยเครียด อีกครั้งนึงมาอยากได้สีแดงอ่ะคือเปิดมาจะสามร้อยกล่องแล้วเฮ้ยทองมาสวย ทองมาอีกแล้วปั๊บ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 ทองแดงได้ไหมอันสุดท้ายขอเป็นแดงโอ้ยเชี่ยทองสองสวยเปิดมา ปืนใหญ่มังกรฟ้า อ๋ออันนี้ซ้ำ เป็นไหมหมดแล้วผมมีไหมสองหมื่นสามแล้วจากเท่าไหร่ไม่รู้ตอนแรกแม่งมี ยังไม่ถึงหลักพันหรือว่าพันกว่าๆนี่แหละ เราเหลืออะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้เป็นกล่องประจำซีซั่นนะผมเราเปิดกล่องเก่าๆกันเลยไหมเอาเป็นกล่องนี้แล้วกันกล่องแดงที่เขาเพิ่งแจกมาปะประมาณเมื่อประมาณพฤหัสที่แล้วนะครับ ก็เปิดเลยหนึ่งอัน เอ้ยลืมบอกเลยผมอยากได้อะไรก็กล่องนี้มีอะไรบ้างวะลืมเปิดให้ดูเลยเปิดเล่นไปแล้วติงกล่องเหงื่อซ้ำด้วยแสดงว่าเคยเปิดแล้ว อ๋อชุดนี่นี่อยากได้หอกอยากได้ อยากได้อันนี้แหละ <laughs> หวังอะไรวะ นั่นแหละอยากได้แค่อันเดียวเปิดไหม อืม ไป เอาแค่ทองอะแค่ทองไงน้อง <laughs> ไม่ม่วงไม่ก็ ขอสีทอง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 ไอ้เชี่ยม่วงหน้าหาไม่ จบเลยครับ จบเลยงี้จบเฮเลย กล่องนี้ไหมพอเปิดผมพอผมเปิดสามกล่องนี้เสร็จปุ๊บมันจะไปครบที่สามสิบเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะได้มีดหรือเปล่า กล่องนี้ผมจำได้ว่ามีมีดกับชุดของจิ้งจอกนะครับผม โหแม่ง นี่นี่นี่เปิดดู ทำไมกูต้องเปิดก่อนแล้วค่อยเปิดดูวะ ก็อย่างอยากได้สุดก็คือไอ้มีดเนี้ยมันสวยมากเลยนะเพราะว่าตอนที่พับเก็บไว้ข้างหลังนะมันจะแบบ กระจายออกมา โคตรเท่เลยแต่ถ้าเกิดจะได้สีทองก็นี่ก็ได้ หัวของตัวจิ้งจอก จัดไป ปึ๊บ ขอทองก็ได้ ทองก็ดีทองก็ดีม่วงใหม่ก็ ทำไมวะ ทำไมวะ อันสุดท้ายแล้วครับผม ไม่อยากจะหวังไม่อยากจะพูดไม่อยากจะอะไรทั้งนั้นแต่แม่งก็ออกม่วงเหมือนเดิมแม่งแล้วชุดเตียนไออีกแล้วมึงจะให้กูกี่อันเนี่ย ไป อันนี้ของกล่อง ซีซั่นไหนวะแต่มีชุดตัวน้ำแข็งผมจำได้นี่ คาตานะนะครับผมอยากได้ก็ อยากได้หอก แค่นี้แหละอยากได้หอก ชุดหนิงเย่ก็ได้ชุดหนิงเย่สวยนะครับไปเปิดเลยฮึบหกกล่องครับ อย่างน้อยขอทองได้ปะล่ะ ม่วงสัสเอ้ย มันขยันให้สีม่วงผมจังเลยวะ ไอ้เมื่อกี้ผมเหมือนจะไม่ได้มีสีทองเลยนะเฮ้ยทองมาไอ้ชิ หัวหัวหัว หัวจริงสุด พูดผิดจะพูดว่าหอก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 กับหัวมันใกล้เคียงกันมากแต่ถือว่าทรงผมมันก็สวยนะ ได้กี่กล่องอ่ะสี่กล่องออกทองมาอีกก็ได้มา หอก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 ไอ้เหี้ยทองไม่หอก หอกไม่ อะไรวะโอ้พระจันทร์แม่งเอามาทำไมวะ ฮึบเอ้ยเอ้ยกดผิดกดผิดไปกดสิบทำไม อ๋อแล้วก็ผม แดงไหมล่ะ <laughs> ม่วงข้ามเลย <laughs> หนึ่งกล่องท้ายครับผม เฮ้ยทำไมมันออกฝั่งขวาวะฝั่งขวาอย่างนี้ก็สีม่วงไหม เอ้ย เฮ้ยเอาเลยกล่องเหรอ เปิดไปห้าเมื่อกี้แสดงว่าทองออกเยอะแล้วมันก็เป็นสีม่วงอีกแล้วข้ามเลย ตอนนี้เราเหลือ ยี่สิบห้ากล่องแล้วจากเจ็ดสิบ แม่งโคตรไวเลย งั้นผมขอเปิดกล่องกล่องนี้ก่อนนะกล่องอะไรวะถุงสมบัติจินหลินนะครับผม แล้วก็จะไปเปิดห้าก่อนแล้วก็เปิดสิบนะไป ข้ามเลยได้ไหมมันมีสีฟ้าไม่ค่อยจะหลักจะลุ้นเท่าไหร่แต่ทำไมมันออกขวาอย่างนี้ก็ ก็เฮ้ยไอ้เชี่ยสีทองไอ้สัสเมื่อกี้คืออะไรวะ แล้วมันเป็นสีฟ้าเฉยเฮ้ยชีวิตข้ามเลยไหมเอาไอ้เหี้ยเสือกออกสีทองตอนนี้กูข้ามโอ้เจริญละ เฮ้ยแต่สวยชุดนักมวยไม่อยากได้เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในกล่องนี้แล้วผมไม่อยากได้อะ ทำไมวะทำไมวะ อะไรก็ได้ที่แม่งไม่ใช่ปืนใหญ่ถ้าออกสีแดงอะที่ทุกคนก็บอกกันอะนี่ผมอยากได้มีดอันนี้ครับผมมีดอันนี้สวยมากใครๆก็อยากได้ ไม่อะแค่กูคนเดียว ไปกดเลย เอ้ยแล้วเมื่อกี้เปิดไปกี่กล่องแล้ววะเนี่ยลืมดูเลยแต่สีฟ้าไม่ก็กดไปเลย สิบเอ็ดแล้วผมอันนี้เปิดกล่องสุดท้ายนะ ข้ามเลย อืมมา เรามาลุ้นสิบกล่องดีกว่าทุกคนกด ปั๊บฟ้าสองฟ้าโอ้โหฟ้าโพงโคตรเยอะเลย หมดเลยวะเนี่ย แล้วที่เหลือทั้งหมดมันจะเป็นสีม่วงใช่ไหมบอกมาทีสิ นั่นไงกูว่า สัส โอ้โหแล้วเกลือทั้งนั้น แล้วคือวันนี้เราเปิดไปเจ็ดสิบกล่องเราไม่มีแดงนะครับผมและนี่คือกล่องครั้งสุดท้ายที่ผมจะเปิด และสิ่งที่อยากได้ที่ผมบอกตอนต้นคลิปก็คือพัด แล้วก็ไอ้สองเฮียนี่กูไม่หวังละ มันไม่ได้หรอก เปิดแค่สามสิบกล่องมันยังไม่ได้มันยังไม่ถึงสามสิบเลยซ้ำแค่แค่ยี่สิบสามไปทุกคนไอ้พวกนี้กล่องแจกหมดแล้วผมไม่ได้เติมนะครับผมไปสิบกล่อง โอ้โหม่วงเต็ม เอ้ยอย่างน้อยทองน่าจะออกมาอันนึงมาถ้าม่วงมันมาขนาดเนี้ยอย่างน้อยก็ขอสีทองสักอันนะพัดมาพัดพัดพัด เอาพัดมาลูก ไอ้เชี่ยวหัวโคริมิโครุมิมีผมแล้ว แต่ถ้าถามว่าสวยไหมก็ชอบอยู่นะ เชี่ยแต่อยากได้พัดว่ะ โอ้ my god อยากได้พัดอะแต่หัวก็สวยนะ แต่ <laughs> ถือว่าผมสวยนะ แต่ชุดนี้ผมก็อยากได้นะชุดของวันด้าเนี่ยมันสวยมากเลยนะทุกคนดู ดูดิ สวยนะมีแบบมีตรงนี้ด้วยมีลูกตา มีทรงผมของวันด้าด้วยเหรอ ทรงผมไหนอะต้องไปซื้อเองเหรอ อุ้ยแต่อันนี้สวยกว่า <laughs> เออเออเออเราไปดูผลประกอบการวันนี้ดีกว่าเราไปดูอาวุธกันก่อนนะครับหน้าไม้ หน้าไม้มีอะไรบ้างโอ้หน้าไม้กระจอกเลยหน้าไม้สีชมพูสวยอยู่นะมันไม่ได้กระจอกนะเนี่ยชมพูตรงเนี้ย แต่สุดท้ายก็ไปใช้อันที่มันเป็น skin อยู่ดี ไปไปดูปืนใหญ่ปืนใหญ่นี่เราได้ skin มังกรฟ้ามาครับผมนี่ดู ไปคุ้งโคตรมังกรอ่ะ เออมังกรฟ้านะครับผมมังกรคำรามนะชื่อมังกรคำรามแต่มันเป็นตัวสีฟ้า จัดไป เออหมดแล้วเหรอต่อไปอาวุธระยะประชิดผมเอาได้ได้กระบี่ด้วยเหรอกระบี่กระจอกอะไรกระบี่อุ้ย อุ้ยสีม่วงสวยอยู่นะ กล้วยไม้ม่วงเหรอแล้วอันอื่นอ่ะอิงฟ้าโอ้ กลมกลืนอ่าทำไมอันนี้มันสวยกว่าดอกไม้ม่วงดอกไม้ม่วงก็สวยนะผม กระบี่หมดละ มีอะไรอีกไหม หมดแล้วอาวุธตัวละครนะ
They call me Queen of the Sea
เราได้อะไรมา บ้างเนี่ย ต้องมา เปิดดูทีละอันแล้วแม่ง
because crossing
ดูดิมีจุดสี แดงทุกอันเราจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
the world wants us to believe.
เออดูที่หนิงก่อนเลยอันแรกเราจำได้ว่าเราได้ทรงผมของหนิงมาแล้ว
We will discuss.
ทรงไหนวะ อันนี้นี่นี่เฮ้ยสวยเนาะ เอ้ยน้องเก็บน้องพับผมด้วยเหรอ อุ้ยปกติ skin ผมมันยาวไม่ใช่ครับ อ๋อหรือว่าเป็นเพราะผมใส่หมวกวะ ถ้าเกิดผมถอดหมวกออกมันก็จะเป็นผมยาวปะ หมวกอยู่ไหนวะอันนี้ปะอันนี้หน้ากาก นี่นี่หมวกอยู่นี่ อ๋อ ปึ๊บอ๋อนี่ไงพอถอดออกมันจะเป็นผมยาวมันเอาตรงนี้ออกนะครับผมถ้าเกิดผมใส่หมวกไปอะ แต่ถ้าถามว่าใส่หมวกกับไม่ใส่ผมว่าใส่ดีกว่า สวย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  เอามีแสดงผลของน้องหนิงด้วยนะเป็นอะไรกัน อะไรอ่ะ อุ้ย ไอ้เชี่ย สวยอยู่นะ ไอ้ ไม่อะใช้อันเดิมอะไรดีละต้นไม้
You can be on.
มีตัวนี้ด้วยเหรอเครื่องประดับได้อะไรมาเฮ้ยได้อะไรวะอ๋ออ๋ออันนี้ไม่เกี่ยว ได้เป็นฐานของน้อง หุ่นยนต์ไหนดูโอ้ ฐานโคตรกระจอกเลย ไป
If you hear an explosion,
หลวงพ่อมีอะไรหลวงพ่อมีเครื่องประดับอันนี้ไม่เกี่ยวเครื่องประดับก็เป็นของซีซั่นเฉยๆนะ ปั๊บอันนี้เนี่ยเครื่องประดับของหลวงพ่อที่ผมได้มามันก็ได้ทุกตัวอยู่แล้ววะ ปึ๊บชุดชุดชุด กระจอก
Doctor by trade.
เมทูมีอะไรเมทูมีเครื่องประดับเหมือนเดิม ปึ๊บ อ๋อดารุมะของเมทูเหรอ
Tianhai, the one.
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมีอะไรอ่ะอ๋อ เป็นของเอ้ย นี่
You wanna
ผมจำได้ว่าได้ทรงผมคุรุมิมา
Kurumi Tsuchimikado, the Onmyoji.
อันนี้คือทรงผมเก่าที่ผมมีนะ เราไปดูทรงผมใหม่กันดีกว่า เครื่องประดับก่อนโอ้อันนี้มันไงละทรงผมใหม่ นี่ทรงผมนี้ก็สวยนะ ได้อันใหม่ผมมา อุ้ยแต่อันนี้มันก็สวยเนาะ โอ้ my god ฉันไม่รู้จะเลือกอันไหนเอาอันใหม่แม่งเลย ผมขาวเนาะน้องคุรุมิเราใช้เลยอ๋อทำไมใช้ไม่ได้ อ๋อ กรุณาอย่าเร็วเร็วเกินไป เอออันนี้สวยเนาะทุกคน เชียร์ถ้าเกิดได้ชุดแดงมันมาด้วยนี่คือเป็นอะไรที่จ้าบเลยนะเนี่ย
Smart beginnings make good endings.
อ้าว ไม่อยากได้พัดว่ะ
And I'm very smart.
อยากได้พัดจากในใจแสดงผลอูเฉินแล้วก็ผมจำได้ว่ามันคืออะไร มันคือพื้นหลังแล้วก็ฐานคืออะไรวะ โอ้ฐานโคตร โคตรโคตรไม่มีอะไรเลย
As a child.
นี่ตัวนี้ได้ accessory สีทองมากูจำได้อย่างดีเลยแม่งโคตรเกลือเลยใส่เลย ตอนแรกเป็นอะไรวะอุ้ย อุ้ย ใส่อะไรดีวะ พระจันทร์แบบเท่ๆจับๆมีมีแสงด้วยนะทุกคนกับไอตัวเฮี้ยที่ใส่เลยเดี๋ยว อืม อืมเราเลือกน่ารักดีกว่าทุกคน อุ้ยชุดสีฟ้า อ๋อเราได้ชุดสีไหนมานะเราได้ชุดสีนี้มาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสีมันแลตัดนะทุกคนดูดิ เออสวยนะ เออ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 สีมันตัดกันไอ้เนี้ยปกติไอ้ตรงเสื้อตัวนี้กับตัวกระโปรงมันจะสีเดียวกันนะครับผมนี่ดู ทุก skin เลยนะ อ่าอ่ากูเอาสีตัดแล้วกันเพราะมันแปลกดีใช่เลย อ่า
You'd be lucky.
ไอ้ไม่ได้ตัวนี้อ๋อชุดนักมวยชุดนักมวยนี่ สวยตรง ไม่อยากได้เลยวะแม่ง สุดเอ้ยชีวิต
Akos Who, the Rebel Claw.
แล้วดูกบ <laughs> เออทุกคนก็อย่าลืมไปตำกันด้วยนะชุดกบนี่คุ้มมากเลยนะแค่ประมาณสามสิบห้าบาทได้ทั้งเซ็ตเลยนะครับผมขอรีวิวเลยแล้วกันไหนๆก็มาละ ไหนวะ นี่เป็นไง กบพอไหม เคยเห็นดูคลิปไอ้พวกคนจีนเนี่ยไอ้ไอ้กบตัวนี้ที่มันขายลูกโป่งอะคุณเป็นไง แต่ไม่กูครีเอทีฟกูใส่ชุดนี้ชุดแดง <laughs> ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ
The battlefield is my
น้องไซได้ด้วยเหรอได้อะไรอ่ะน้องไซอ่ะได้ฐานมา ฐานอะไรวะ อ๋อ อ๋อ อ๋อโคตรกาก
My winner.
จิ้งจอกได้อะไรได้ฐานไหมแกฐานกระจอกเดี๋ยวดูตรงปึ๊บ อุ้ย เออกระจอก ท่าดีก็น่าจะเป็นเครื่องปรับธรรมดาไม่มีอะไรนะครับผมนี่หมดแล้วหมดแล้วสำหรับคลิปในวันนี้กู ไอ้เหี้ยเจ็ดสิบห้ากล่องไม่มีอะไรเลยอะแบบเกลือแดกอะสามร้อยกล่องปุ๊บมันได้ของแดงแค่กล่องชิ้นเดียวจริงๆเหรอไอ้กล่องเนี้ย แล้วคือสีทองก็ไม่ออกให้ด้วยนะ โอ้ย เครียดเครียดเครียด ก็คลิปนี้ก็ขอจบกันแค่นี้ดีกว่าแบบงอมๆมันมันไม่มีอะไรเลยตอนแรกเราก็หวังในใจสีแดงว่าชุดคุรุมิออกแล้วกูจะกรีดให้ลั่นบ้านเลยแต่มันไม่ได้ว่ะเชื่ย เครียดนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบกันแค่นี้ลาไปก่อนคลิปหน้านะครับผมสำหรับนารกะการสุ่มวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับ น้องตัวเหี้ยอะไรวะตัวอะไรวะ น้องมันชื่ออะไรวะตัวเนี้ยอ๋อ
The answer is yes.
อ๋อซุยซันเหนียงครับผม ชื่ออังกฤษมันชื่อเหี้ยอะไรอีกวะเออช่างแม่งเลยตอนนี้ก็ขอจบกันแค่นี้แล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย